สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ตุ๊กตาบ้าบีนะคะ คุณผู้ชมวันนี้เมนูง่ายๆ ปลาทูทอด ผองผักทั้งหลายอย่างละนิดอย่างละหน่อยนะคะ เก็บจากบ้านเรานี่เองไม่ต้องเยอะ แค่นี้ก็พออิ่มแล้วนะ คุณผู้ชมจะทำพริกป่นน้ำปลาร้านะ ทานคู่กัน เดี๋ยวเราไปทอดปลากันเลยเนาะ ตัวใหญ่เลยนะคะ อันเนี้ยราคาสี่สิบบาท สองตัวสี่สิบบาทค่ะ น้ำพริกป่น น้ำพริกป่นน้ำปลาร้าเนี่ย ทานกับยอดกฐินเนี่ยอร่อยมาก อีกเตาหนึ่งเราก็จะตั้งน้ำ ต้มผักนิดนึงนะคะ ปิดเตาไว้ก่อน เอาไม่มา อืม เสียงได้ที่เลย เดี๋ยวเรามาดูตัวเอ่อ ลวกผักต่อเลยนะจ๊ะ ปลาก็กระเด็น อันนี้เขาเรียกว่าผักอะไรนะ ผักผงชูรสมั้งคะคุณผู้ชม ลวกง่ายๆเลยเนาะ แค่ เมนูนี้ก็ข้าวสองจานแล้วนะคุณผู้ชม กินผักดีนะคะ มีเอ่อ อะไรนะ ชะอมนิดหน่อย ตำลึงข้างรั้วนิดหน่อย เห็ดเล็กผสมน้อย พอรวมๆกันก็ได้เยอะเลยนะคะคุณผู้ชม หอม ปลาเราก็ได้แล้วนะคุณผู้ชม อืม เหลืองเลย ปลาทูทอด ต้มมะเขือสักนิดนึงนะคะ ระหว่างรอมะเขือต้มเดี๋ยวเราก็ไปทำน้ำพริกป่นปลาร้ากันนะจ๊ะ ทำน้ำพริกป่นนะคะ พริกสักสองช้อน ผงชูรสสักนิดนึง น้ำปลาร้า มะนาว แค่นี้เองจ้ะคุณผู้ชม เค็มๆหน่อยนะ คนๆๆไป เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปดูมะเขือแล้วก็จัดลงจานกันเลยเนาะ ต้มแค่นี้พอจ้ะ มะเขือแก่หน่อยๆ เดี๋ยวไปจัดผักเพิ่มนะคะ น้ำพริก ผักผงชูรส ชะอม นิดนิดหน่อยหน่อยพอรวมกันแล้วได้เยอะเลย นี่ก็จะเป็นตำลึงนะคะ ยอดมะรุมนิดนึง เดี๋ยวลงสำรับกันเลยเนาะ เรียบร้อยแล้วค่ะคุณผู้ชมกับข้าวของเรา นี่เลยค่ะ ผักต่างๆ น้ำพริกป่นปลาร้านะคะ แล้วก็นี่เลย ปลาทู น่าทานมาก คุณผู้ชมคะกับข้าวเสร็จแล้ว ตักข้าวมาทานด้วยกันนะคะ คุณผู้ชม ฝากคุณผู้ชมเป็นกำลังใจกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องตุ๊กตาบ้าบีด้วยนะคะ แล้วก็ขอบพระคุณคุณผู้ชมที่เข้ามารับชมคลิปของช่องตุ๊กตาบ้าบีด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ